อ้าว โอ้ ไม่มีคนอยู่สักคนเลยวันนี้ น่าจะไปทำงานข้างนอกหรือเปล่า ก้อยดัมซิ่ง ถึงไหนแล้ว อู้อันนี้หม้อน้ำอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ นี่เลยหม้อน้ำที่ผมอยากได้ นี่ นี่รูใหญ่ๆเงี้ย อืม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดัมซิ่งดินด่วนนะครับ เอ้ย เอามาใส่คันไหนวะเนี่ย คันนี้หรือเปล่า อืม น่าจะใส่คันนี้ครับ โอ้ นี่ โอ้ โอ้ จิงจกอีกแล้ว เอ็น เอ็กซ์ สี่สิบ เหลือเดินท่อครับ อ่า เรียกอะไร ติดตั้งเทอร์โบแล้ว เหลือเดินท่อ มาที่นี่ต้องจบด้วยฝาวาล์วสวยๆ โอ้โหเกต สวยงามครับ น่าจะใส่คันนี้แหละ หรือไม่ถอดออกจากคันนี้หรือเปล่า หม้อน้ำอะ เนี่ย เนี่ยรูใหญ่ มันระบายความร้อนน่าจะดีนะ เนี่ย ดูดิ เนี่ยรถผมอยากได้อย่างนี้เลย อืม ต้องจัด แต่ไม่รู้ว่าเขาจัดอยู่ไหนนะ ถึงไหนแล้วก้อยดำซิ่งนี่ ช่างไม่อยู่เลย มาอัปเดตกระเช้าหน่อย ทรงไหนนี่ ลูกเพ่ โอ้ น่าจะย้ำหมุด กำลังย้ำหมุดอยู่นี่ กำลังเจาะย้ำหมุดอยู่ นี่ ช่างไม่อยู่ จริงๆมาถึงนี่แล้วน่าจะยัด เทอร์โบเหมือนคันนู้นไปเลยเนาะ จบไปเลยทีเดียว เจ๊ก้อย สั่งหมวกเอ็มตีนระเบิดมาด้วย ไม่รู้ถึงหรือยัง โอ้ นั่นไง โอ้ มาแล้ว นี่ โอ้โห นี่ เคปล่าแท้เลย ของเอ็มนะครับ เอ๊ะ ส่งมาลังใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมนี่ สวยเลยทีนี้ ดู เวทเกตของแต่ง อันนี้ของเจ๊ก้อยนะครับ จ้าง เอ๊ะไหนตัวนั้นมันอยู่อยู่ข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจ ข้างๆอ่ะ น่าอยู่ในลัง มีสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยไหมนี่ เอ็มนะ ตารางงานครับ คิวยาวเหมือนกัน พักเที่ยงหรือเปล่าช่าง ไปกินข้าวหรือเปล่า นี่ เหมือนเขาเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่หรือเปล่า อู้แน่นดีไว้ฟรีปั๊มเขา เสียดายมาไม่เจอช่างแต่ไม่เป็นไรครับนี่ ได้เห็นของสวยๆงามๆอยู่ ก็รอติดตามได้ครับ ว่าใส่เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนเจ้าอินซีหรือเปล่า ไม่รู้จะทำไอ้นั่นหรือเปล่าขอบเลดไหมทำไหมไม่แน่ใจนะ ดู ท่อยาง อุปกรณ์ โอ้ดู กองงอเพียบ ขาแตรใคร อยากจะจัดก็นี่ สวยงามครับ เอ๊ะ ทำไมมารอบนี้ไม่เห็นราวไฟ หรือว่าเขาขายไปแล้ว เนี่ย หายครับ ขายไปแล้วหรือเปล่าโอ้ยผมว่าจะจองหน่อย เฮ้ อู้ดูครับ เขม่าโอ้โหดู ไม่ได้อุด อี จี อาร์ หรือเปล่า เนี่ย เหมือนไม่ได้อุด อี จี อาร์ เขม่าเพียบเลย โอ้โห นี่รถที่ไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับ อืมอ่ะ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย ก็รอติดตามกัน ว่าจะโหดขนาดไหน น่าจะมีการรีแมปใหม่นะครับ ปิดหมดเลยดู โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ ก็บายบายกับหมวก เอ็ม ตีระเบิดนี่สั่งได้ครับนี่ ประมาณ สองสาม วันถึงนะครับนี่ อันนี้สั่งของเป็นเอ่อโรโบคอปนะครับ ไม่ใช่ของเมกานะเนี่ย ของโรโบคอปมันจะมีวาล์วกระจก ไม่เหมือนเมกา เนี่ยต้องรู้ต้องรอดูตอนใส่อีกรอบหนึ่ง นี่ เตรียมรอเลยครับรถคันนี้ อันนี้ก็ทรงเฉียง ไม่รู้ว่าความสูงมันสูงไหมแต่ก็ มันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ความแข็งแรงนี่ ผมว่านี่โหชนกิ่งไม้ไม่มีหักหรอกเนี่ย เนี่ยดูเลดขนาดนี้ ไม่มีหักแน่นอนยกเว้นจะเป็นกิ่งไม้ที่แบบใหญ่ๆจริงๆอ่ะ ถ้ากิ่งไม้เล็กๆก็รูดได้เลยไม่มีปัญหา ถือว่าหนาอยู่นะ น่าจะทนอยู่ ก็ว่าจะแต่งตรงนี้ ใส่เป็นอะคริลิกแล้วมีไฟหรือเปล่า ติชมกันได้ครับกระเช้าทรงนี้ครับ นี่ ทรงเฉียงเฉียงข้างหน้า เจ้าของก็ทำงานอยู่เกาหลีนะ เห็นว่ามีซื้อรถเกี่ยวด้วยมันไปบิ้วอยู่แถวที่ไหน พิษโลกหรือเปล่า ไปทำงานอยู่เกาหลีก็เงินเยอะนะ ได้เงินมาสร้างเนื้อสร้างตัวพอสมควร เออ โอเคครับ ประมาณนี้ อัปเดตกันใหม่ วัน หน้านะครับ อันนี้น็อตนะต้องหาน็อตสีมาใส่ถึงจะสวยเนี่ย หาน็อตสีมาใส่นะ โอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ